Bring that ass back like a boom, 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 boom.
สวัสดีครับ ช่อง Monstereveryday กับคิตะ Monster ชื่อว่าคิตะ อมประตู Monster
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
มา หา monster ที่แท้จริงในโลก
โอเค พาลุย
แล้วเราก็จะจัดการกันเลยนะ
พาไปจัดการ monster ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค พร้อมแล้วครับ
ได้ครับ ดีใจมากครับเราเจอตัวแล้วครับดูครับ
แล้วเราจะจัดการมันยังไงครับเนี่ย
เดี๋ยวดูครับ
เดี๋ยวเราจะ
5 3 4โชรสา อาชีน้อง เอ้ยไม่โดน อาชา
เรียบร้อย เรียบร้อย ตัวต่อไปเลยไหมครับ
ได้ครับ ตัวไฟนะครับต้องกินก็ต้องกินน้ำไฟด้วยครับ
ทำอะไรครับ เติมพลังเหรอครับ เติมพลัง พร้อมลุย ไป
ตอนนี้ไกลล่างมันหัวนี่นะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเรามาจัดการตัวนี้เลย
พร้อมจัดการตัวต่อไปใช่ไหมครับ
ครับ เรื่องส่งต่อกัน
โอ้ยตัวมันแอบอยู่ในนี้ใช่ไหมครับ
ดู เดี๋ยวให้ดูนะครับมีฟันด้วย
โอ้โห แล้วอันนี้จะใช้ท่าอะไรจัดการครับ
ถ้าผัก พลังผัก น้ำไฟ
เรียบร้อย
มาอย่างเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ตัวต่อไปพร้อมยังครับ
ได้ครับ
โอเค อันนี้คือตัวต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับเนี่ย
กระต่ายไฟน่ากลัวอย่างยืด
โอ้โห ตัวนี้ใช้ท่าอะไรจัดการครับ
ถ้าผักเหมือนเมื่อกี้
ท่าผลัก
ใช่ครับ
ลุย
ถ้าพัก โอ้โหปันดา
โอ้ น่าสงสารมากเลย
ดูดิครับนี่คือบอสใหญ่ที่มารวมตัวกันเราต้องจัดการด้วยท่า ทุกท่าที่มันรวมกันในฝันมันก็คือท่า อาลุงสายชาติ ฟ้า จะวิ่งท่า อาลุงดุงนังพิเศษที่ยากเย็นแสนเป็น
พร้อมจัดการ
ถอย พร้อมเหมือนกันไป
โอเค
ถอยหลัง
พุ่งไปเลย เละเลย เสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยดูครับ
อือหือ โอเค
ลาก่อนคลิปหน้า เดี๋ยวมาทำกันใหม่นะ บ๊ายบาย คิดไม่ดีบัมบัมบัมเย้เชีย
Bring that ass back like a boom, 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 boom.